เขาบอกว่าคนเก่งเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ แต่คนฉลาดเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นนะครับ พวกเราจะได้รับฟังประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่ตกผลึกมาทำให้พวกเราเนี่ยได้ข้อคิดดีๆนะครับเอาไปใช้นะครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนก็คงมีปัญหาคล้ายๆกับ millionaire ทุกท่านนะครับ คนที่ขึ้นมาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นมาแบบทางโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ แต่ว่าทุกคนต้องประสบปัญหาเหมือนๆกัน แต่คนที่ประสบความสำเร็จกับคนล้มเหลวเนี่ยต่างกันตรงที่ว่าคนล้มเหลวเนี่ยนะครับเขาจะยอมแพ้แล้วก็จมอยู่กับปัญหานั้น แต่คนประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะมีวิธีคิดแล้วแก้ปัญหานั้นจนผ่านมาได้ถึงเรียกว่าคนประสบความสำเร็จนะครับ ท่านที่สามนะครับซึ่งจริงๆเธอเองเนี่ยนะครับ ตอนที่เริ่มทำเนี่ยคนรอบข้างก็ไม่ได้เห็นด้วยเลย ที่บ้านก็ถือว่าเป็นคนมีตังค์อยู่แล้วนะครับคุยง่ายๆชวนแถมชวนใครก็ยังไม่มีใครมาประชุมอีก ลองคิดดูถ้าเราไม่มีใครเห็นด้วยเลยบ้านก็มีตังค์นะฮะแล้วชวนใครก็ไม่มาประชุมมันควรเลิกไหมครับ แต่ไม่รู้ทำไมเขาไม่เลิกนะฮะอ่าแล้วตอนนี้ทำให้เป็นนะครับ millionaire รหัสที่สามนะครับที่มีรายได้มากกว่า สาม ล้านบาทต่อเดือนนะครับให้ขอเสียงปรบมือดังนะครับ ให้คุณจอยธารีทิพย์ชัยการจนกิจครับ
เขาบอกว่านะคะอยากได้สิ่งใดในปัตตภีนะคะ จงใช้ความเพียรและความดีแลกมานะคะ จอยทานทิพย์ชัยการจนกิจสวัสดีค่ะ นะคะ ก็ตอนที่จอยรู้จักธุรกิจเครือข่ายเป็นครั้งแรกตอนนั้นจอยกำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นความรู้สึกก็คือไม่ได้บวกไม่ได้ลบกับในธุรกิจเครือข่ายนะคะ เพียงแต่ว่าณวันนั้นเนี่ยเราแค่รู้สึกว่าอยากจะหารายได้ระหว่างเรียนเท่านั้นเองอยากส่งเสียตัวเองเรียนนะคะ ก็ไปฟังธุรกิจเครือข่ายกับเพื่อนๆนะคะพอหลังจากที่ฟังกลับมานะคะ เวลาฟังธุรกิจเครือข่ายมาฟังครั้งแรกมันตื่นเต้นไหมคะโคตรจะตื่นเต้นเลยนะคะ ก็เลยกลับไปที่บ้านบอกด้วยความตื่นเต้นว่าเนี่ยเดี๋ยวต่อไปนะ เราจะรวยแล้ว แล้วก็จะส่งเสียตัวเองเรียนได้ด้วยนะคะ ณวินาทีที่บอกไปปุ๊บนะคะ ทั้งบ้านที่บ้านทุกคนพ่อเองก็แบบโมโหมาก บอกว่ากูจะส่งมึงไปเรียนทำไมมึงกลับมาทำธุรกิจเครือข่าย ถ้าอยากขายของกลับมาขายที่บ้าน เพราะที่บ้านจอยทำธุรกิจค้าส่งนะคะ เราส่งเราเปิดร้านธุรกิจโชห่วยนะคะ ก็ค้าส่งทั่วภาคใต้ สินค้าเราหลายตัวส่งไปประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ พ่อก็โกรธนะคะ ณวินาทีนั้นนะคะ ก็คิดในใจเลยว่าไม่เป็นไร พ่อยังไม่เข้าใจนะคะ ก็กลับเข้าไปที่ center แล้วก็เริ่มต้นนะคะในการเรียนรู้นะคะ เพียงแต่ว่าสมัยก่อนยังไม่มีระบบใช่ไหมคะ ก็ไม่มีความรู้อย่างถูกต้องนะคะ ก็เริ่มต้นจากการไปขายของ ขายเสร็จชวนเพื่อนไม่ได้ก็ได้ แต่ว่าขายของได้ ก็โอเค ลองกลับมาชวนเพื่อนใหม่ก็ชวนไม่ได้อีก ชวนใครแล้วคือคนก็แบบไม่ตามมานะคะ พอตามมาเสร็จครั้งสองครั้งก็หายไป ตอนนั้นจำได้เลยนะคะ ก็มา center ตลอดเวลานะคะ ก็อยู่คนเดียวนะคะ แล้วเวลาไปงานแคมป์นะคะ ก็ไปคนเดียวเช่นเดียวกัน สมัยก่อนเนี่ยงานแคมป์มีทุกเดือนไม่ใช่สามเดือนจัดหนึ่งครั้งแต่ก่อนไปทุกเดือน ก็ไปคนเดียวไปลักษณะด้วยความที่แบบเหี่ยวแล้วก็เหี่ยวอีกท้อแล้วก็ท้ออีกนะคะ กลับไปถึงที่บ้านนะคะ ก็ที่บ้านก็ไม่ทำเอากลับเข้า center ก็ตื่นเต้นใหม่พอไปที่บ้านอีกก็เหี่ยวอีกนะคะ ก็จำได้เลยเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดประมาณถึงสองปีจำได้เลยนะวันนั้นคือคิดไปเลยว่าไม่ทำธุรกิจแล้วดีกว่านะต่อให้เราจะใจสู้ขนาดไหนแต่คือไม่มีใครตามเรามาเลยนะคะ ก็ กะว่าจะไปบอกเลิกนะคะเลิกทำธุรกิจเนี่ยนะคะกับ upline ที่ center นะคะและ upline คนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะก็คือคุณธเนศลีลาพรแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราไปบอกเขาว่าพี่ทอมจะขอเลิกจากธุรกิจพวกคุณว่าคุณเจออะไรคะนะคะเขาก็ปรับมาบวกแต่ครั้งเนี้ยเป็นการปรับอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จอยเปลี่ยนวิถีชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงนะคะเขาพูดถึงเรื่องหนึ่งเรื่องคือเรื่องหลอดไฟนะเขาบอกว่าถ้าเกิดมีห้องใหญ่ๆห้องหนึ่งนะคะแล้วมีดวงไฟอยู่แค่ประมาณสองดวงถ้าเกิดดับไปดวงหนึ่งห้องจะมืดไปถึงครึ่งห้องแต่ถ้านะวันนี้ห้องใหญ่ห้องนั้นมีดวงไฟถึง หนึ่งหมื่น ดวงนะคะต่อให้ดับไปดวงหนึ่งห้องก็ยังคงสว่างอยู่วันนั้นที่ไปทอมเคลียร์ปุ๊บจะเคลียร์โชะเลยเพราะที่บ้านจอยเนี่ยคุณพ่อจอยถือเป็นกงสีของเงินที่บ้านแค่คนเดียวถ้าเกิดนะวันนั้นพ่อจะเป็นอะไรขึ้นมาแสดงว่าในธุรกิจที่บ้านจอยคือคงจะแบบไปต่อได้ยากมากจอยก็เลยโอเคกัดฟันแล้วทำธุรกิจนี้ต่อวันนั้นเราหันกลับมาถามพี่ทอมจริงๆเลยว่าพี่ทอมถามจริงๆเถอะว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้จอยไม่สำเร็จในธุรกิจนี้พี่ทอมบอกว่าให้กลับมาดูอยู่สองเรื่องด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือทักษะของตัวเองนะคะว่าวันนี้สิ่งที่เราเป็นหรือไม่เป็นอะไรถ้าเกิดไม่เป็นเราก็กลับมาเรียนรู้ใหม่ได้ข้อที่สองก็คือให้กลับมาดูใจตัวเองนะคะว่าวันนี้ทัศนคติแนวคิดและกำลังใจของเราเนี่ยยังถูกต้องอยู่อีกไหมยังเป็นไปในทิศทางนี้อยู่อีกไหมนะคะแล้วเราก็เลยโอเคถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยนะคำว่าตัดสินใจคือตัดสินใจแล้วเลยนะคะก็คิดว่าเราเข้าใจความคิดนี้แล้วนะคะก็กลับมานั่งดูทักษะตัวเองแล้วก็ทำธุรกิจนี้ไปนะคะก็จนมาเจอนะคะคนที่เอาจริงเข้ามาในองค์กรเราก็คือคุณแคนสามารถพวิสัตนะคะแล้วพี่ทอมก็ลงมาช่วยตามงานนะคะเราก็ทำต่างคนต่างทำแคนชวนเราก็ทำธุรกิจกันไปนะคะแล้วก็นะคะสร้างเครือข่ายขึ้นมาจนสุดท้ายนะคะเราก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้เพียงแต่ว่าเราจบมาในตอนนั้นคือแค่รู้สึกว่ามันเราทำธุรกิจมาสี่ปีนะคะจนก็ไม่ได้ตามที่เป้าหมายไว้นะคะเขาบอกว่าเปลี่ยนวิธีการได้แต่ไม่ควรจะเปลี่ยนโจทย์นะคะเราก็ตั้งเป้าว่าในธุรกิจเนี่ยทำธุรกิจเครือข่ายคือเราอยากจะมีอิสระทางด้านทางด้านเวลานะคะก็เลยโอเคถ้าเกิดมันไม่ได้ก็เลยกลับมาทำธุรกิจที่บ้านแต่ยังรู้ว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันดีนะคะแต่ไม่รู้จะทำธุรกิจตัวไหนนะคะก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะก็จนได้มาเจอพี่ทอมอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่ทอมก็เลยชวนให้มาเจอให้มาฟังธุรกิจเครือข่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะเรารู้ว่าธุรกิจเนี่ยเครือข่ายมันดีแต่คราวนี้ค่ะเราคิดจะเอาจริงแล้วแต่ปัญหาที่เจอก็คือนะคะไม่มีเวลาเพราะจะต้องกลับมาทำธุรกิจที่บ้านจะทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครบทั้งเจ็ดวันไม่มีวันหยุดราชการไม่มีวันเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะเราเป็นลูกเท่าแก่นะคะนั่นคือพอทำอย่างเงี้ยเรารู้สึกอยากจะเอาจริงแล้วนะคะแต่ปัญหาก้อนใหญ่ที่เราเจอก็คือว่านะคะเราไม่มีเวลานะคะพอไม่มีเวลาเสร็จปุ๊บนะคะเราก็เอาว่าถ้าเกิดเราอยากทำเขาบอกว่าวันนี้นะคะเราต้องสร้างความพร้อมอย่ารอความพร้อมนะแล้วก็เลยจัดเวลาหลังหกโมงเย็นนะคะก็บอกคุณแม่ว่ายังไงคือตรงเนี้ยขอช่วงเวลาช่วงหลังหกโมงเย็นถึงประมาณสักสี่ทุ่มในการเข้ามาทำธุรกิจนะคะก็ผ่านไปในการทำธุรกิจนะประมาณสี่เดือนก็สามารถได้ สี่หมื่น พอจนครบหนึ่งปีก็ได้แสนหนึ่งก็ทำธุรกิจนะคะต้องบอกทำธุรกิจเครือข่ายมาห้าปี นะคะจึงสามารถมีรายได้ หนึ่งแสน บาทได้ และรายได้ก็ไม่มั่นคงนะคะ มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก หนึ่งแสน เป็น สองแสน สามแสน สี่แสน จนถึง ห้าแสน จนปัจจุบันนี้ทำธุรกิจเครือข่ายมาทั้งหมดประมาณร่วมๆ สิบเอ็ด ปีนะคะ มีรายได้ต่อเดือนประมาณ สาม ล้านบาทต่อเดือนนะคะ ถ้าเกิดตีค่าเฉลี่ยเป็นวันหนึ่งก็คือค่าเฉลี่ยต่อวันรายได้ที่ได้ก็คือประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อวันนะคะ สิ่งที่ได้หลังจากนั้นคือในธุรกิจเครือข่ายนะคะ สิ่งที่ได้คือไม่ใช่แค่อิสรภาพทางด้านการเงิน ก็คืออิสรภาพทางด้านเวลา ตื่นกี่โมงก็ได้ นอนกี่โมงก็ได้ นะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ โดยความฝันส่วนตัวก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบการเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกมากนะคะ ก็ปัจจุบันนี้จะสามารถใช้ชีวิตนะ ไปเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกได้ทั้งหมดประมาณ สามสิบสาม ประเทศนะคะ มากกว่า ห้าสิบ ทริปนะที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ยังคงมีตารางการเดินทางอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆนั้นจอยแค่รู้สึกว่าในธุรกิจนี้นะคะ มันสามารถต่อเติมความฝันใจได้ ทั้งเงินเวลาการท่องเที่ยวที่สำคัญคือจอยก็นอกจากจอยสำเร็จในธุรกิจนี้แล้วก็ยังสามารถส่งต่อความสำเร็จเนี่ยให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนได้ ได้สามารถช่วยเหลือสังคมอีกหลากหลายได้นะคะ ดังนั้นคือจอยเชื่อว่าในธุรกิจนี้นะคะคำพูดที่ว่าหนทางสบายนั้นแสนลำบาก แต่หนทางลำบากนั้นแสนสบาย จอยเชื่อว่าในธุรกิจนี้ตอบโจทย์ได้ ขยันเพียงแค่ไม่กี่ปี สามถึงห้า ปี แล้วคุณจะสบายตลอดชีวิตได้สำหรับจอยวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ